คนไทยเชื่อมั่นวัคซีนโควิด สิบเก้า ยี่ห้อไหนมากที่สุดสวนดุสิตโพลเขาได้ลองทำการสำรวจนะครับว่าคนไทยมีความเชื่อมั่นต่อวัคซีนอย่างไร หัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของยี่ห้อครับไปดูกันครับว่าคนไทยเชื่อมั่นยี่ห้อไหนมากที่สุด อันดับที่หนึ่งไฟเซอร์ครับ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองโมเดอร์นาอันดับที่สามจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอันดับที่สี่แอสตราเซเนกาอันดับที่ห้าสปุตนิกวีนะครับ เมื่อถามว่าประชาชนจะฉีดวัคซีนที่ภาครัฐจัดหามาให้หรือไม่คำตอบเป็นดังนี้ครับ อันดับที่หนึ่งครับคือส่วนใหญ่ หกสิบสี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าฉีดนะครับในขณะที่ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่แน่ใจที่เหลือครับตอบว่าไม่ฉีดสำหรับความรู้ความเข้าใจของคนไทยที่มีต่อวัคซีนมีดังนี้ครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าพอจะรู้อยู่บ้าง ยี่สิบเก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ รู้และเข้าใจเป็นอย่างดี เก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยรู้และ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เลยครับ